อืม ผมทำวิธีการใหม่ๆนะครับ เพิ่งเจอ นะนี่เห็นรากมันออกนะครับ อันนี้ไผ่ดำติมอร์ เอาปลายยอดมานะครับ แล้วก็มา อ่าเขาน่าจะเรียกว่าการควบแน่นหรือเปล่า นะครับ เสร็จแล้วก็ไปใส่ถุงนะตัดปล้องเลย นะครับนี่นะเรามาไว้นี่ผมทำไว้เป็นเดือน นะครับเป็นเดือนนะจนเชื้อราขึ้น นะอย่างนี้นะไม่น่าจะได้แล้ว นะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เราลงถุงดำนะครับมันจะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมทำมาแล้ว นะก็ขึ้น นะครับ อันนี้มีไผ่ กิมซุง ไผ่ปักกิ่งแล้วก็ไผ่ดำติมอร์นะครับ ไผ่ปักกิ่งกับไผ่ดำติมอร์นี่ใช้ได้นะครับ ทำแล้วขึ้นนะ แต่ว่าไผ่กิมซุงนี่ยังไม่ขึ้น นะแต่ไผ่กิมซุงนี่แค่เอา ไปชำลงถุงก็ได้แล้วนะ ตัดกิ่งไปชำลงถุงเลย แต่ผมอยากจะลองทำแบบนี้เฉยๆนะ อ่า เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะ ตัดตรงที่มันแตกยอดอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะ นะครับแตกยอดอย่างนี้แล้วก็มีราก ตัดลงถุงดำ นะครับมีราก แบบของ นี่ฮะไผ่ดำติมอร์อย่างนี้ นะเอาลงถุงดำก็จะขึ้น นะครับเดี๋ยวจะให้ดูที่มันขึ้นแล้วนะ อ่านี่ครับ นี่ไผ่ดำติมอร์นะครับ ที่ผมทำแล้วมันขึ้น นะตัดมาตัดปล้องมาเลยนะครับ นะคราวที่แล้วผมทำแล้วได้สองต้น ก็เลย ทำอีกนะครับตัวนั้น ที่พาไปดูเมื่อสักครู่ แล้วก็ไผ่ปักกิ่งนะครับนี่ครับไผ่ปักกิ่ง ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ไผ่ปักกิ่งเนี่ยรากมันจะไม่ออกตรงนี้ นะผมเอาตรงปล้องมา ชำเลย นะครับมันก็จะแตกยอดขึ้นมาอีกนะ แต่ก็มีต้นที่มันไม่ขึ้นอยู่นะครับผมทำสามต้นไผ่ปักกิ่ง นะฮะสองต้นนี้ไม่ขึ้น ครับ สองต้นนี้ไม่ขึ้น ได้อยู่ต้นหนึ่งนะ แต่ไผ่ดำติมอร์เนี่ยทำสองต้นขึ้นทั้งสองต้นเลย นะ อืม นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีก นะ ถ้ามันสำเร็จอย่างนี้แล้วต้องทำอีกนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับดู เพื่อจะเอาไปทำ บางทีตอนอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยออกนะครับ ไผ่ดำติมอร์ในตอนไม่ออกนะแต่ปักกิ่งนี่ออกอยู่ นะครับ ตอนแล้วก็ต้องต้องตัด นะต้องตัดทำให้เป็นแผลข้างล่างด้วยนะมันถึงจะออก ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไป อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากที่เราเอาไปไว้ในถังนะปิดฝาน่าจะเรียกว่าการควบแน่นนะครับ พอรากมันออกนะไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะเป็นเดือนหรือเป็นอาจจะสองสามอาทิตย์ก็ได้ นะครับพอรากมันออกเราก็เอามาตัด ครับ นะตัดเลย นะครับ ใช้มีดคมๆก็ดีนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอามีดมานะ อ่านี่นะครับ พอได้อย่างนี้ ผมก็จะมา ลงถุงดำ อ่าถุงดำที่ผมเตรียมไว้อย่างนี้นะครับ ให้มันเหลือสักนิ้วหนึ่งเสียบลงไป นะ ถม นะครับ นะครับ ก็ให้ปล้องมันขึ้นมาอย่างนี้ ปล้องมันตั้งขึ้นมาเพราะเพราะเวลาเรารดน้ำนะครับน้ำจะต้องใส่ กรอกให้เต็มนะครับ อ่า แล้วก็ถมรากมัน นะแล้วก็อย่าไปถม อ่าหน่อมันให้เต็มก็แล้วกัน นะ ดึงขึ้นมานะ นะอัดดินแน่นๆ นะครับให้รากมัน จมลงไป นะครับอย่าทำให้หน่อหักนะครับ ถ้าหักมันก็จะ อาจจะตายได้นะครับ ต้องระวังตรงนี้ นะ นะให้หน่อมันเหลือประมาณนี้ ให้มันโผล่ขึ้นมาเสร็จแล้วครับอ่า พยายามอัดถุงให้แน่นนะครับอย่าให้มันมีช่องว่างหรือโปร่ง อ่าอย่าให้เป็นคอมันหักนะ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับตัวนึง นะ ผมก็จะทำต่อพวกนี้นะครับอันนี้ไผ่ปักกิ่งไผ่ปักกิ่งเนี่ย มันไม่มีรากนะครับมันไม่มีรากเหมือนทั่วไป นะเพราะฉะนั้น ผมก็จะปลูกเลย นะครับถมเลยถมข้อนี้เลย นะเดี๋ยวรากมันจะขึ้นเองนะครับเหมือนตัวนั้นมันก็จะขึ้นมา อ่าเหมือนที่ผมทำตัวนั้น นะอ่าตัวนี้ผมก็จะปลูกเลย ปลูกเลยเนี่ยต้องหาดินหลุมใหญ่หน่อย เอาไผ่ปักกิ่งต้นใหญ่ นะเอาตรงนี้ อันนี้ถุงเก่าๆที่ผมไปปลูกแล้วผมก็จะเอามาใช้อีก นะเพราะผมไม่ได้ตัดก้นถุงนะฮะ นะครับไอ้ต้นไผ่ปักกิ่งเนี่ยปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องตัด เพราะมันไม่มีราก รากไม่ออกเหมือนกับไผ่ดำติมอร์ นะไผ่ดำติมอร์มันรากมันออกเราก็ฝังตรงรากเลย นะครับนะไผ่ปักกิ่งเราทำงี้เลย นะครับ ฝังลงไป นะ ดินลงไป นะวันนี้มือกล้องของผมก็ เป็นลูกสาวนะครับพี่เป็นโนเอง นะ มือกล้องประจำ ตากล้องประจำฤทธิ์ภูไทนะครับสวนไผ่กะจิ๊ดฤทธิ์ อ่า ดินให้แน่นนะครับ สำคัญคือดินให้แน่นนะครับอย่าให้มันมีที่โปร่งที่ว่าง เพราะว่า ถ้ามันโปร่งมันว่าง มันจะ รากมันไปถึงปุ๊บมันไม่เจอดินไม่เจออะไรมันก็จะเน่าตาย อ่า เพราะนั้นอย่าให้ดินมันโปร่ง นะครับ ต้องอัดให้แน่นเลย นะ ถุงก็ไม่ต้องเต็มมากนะครับดินเนี่ยเอาไว้เผื่อเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรหน่อย อืม อ่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ไผ่ ไผ่ปักกิ่งนะครับ <coughs> อ่านี่ไผ่ดำติมอร์ นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะไปทำสองตัวนี้นะไผ่ดำติมอร์ต้องตัดนะครับ ตัดเอาตรงรากมันนะตรงนี้ตรงนี้ครับ นี่มีรากขึ้นออกมาเราก็ใส่เลยตัดเลย นะเดี๋ยวตัวนี้ไม่มีราก อ่าไม่มีราก แต่ว่าหน่อมันกำลังขึ้นเดี๋ยวก็มีรากออกนะเราก็จะตัดเลยเหมือนกัน นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ อ่า ที่เป็นปล้องนะครับที่เป็นปล้องก็จะเป็น ไผ่ดำติมอร์ นะครับส่วนไผ่ ปักกิ่งนะผมก็จะชำทั้งลำ นะมีสองต้น นะแล้วก็รดน้ำ นะครับ เอาให้ชุ่มเลย นะครับ สำคัญนะครับตรงนี้กันกรอกน้ำต้องเข้ารูตรงปล้องนะครับไผ่ดำติมอร์ ให้เต็มนะเต็มรูเลย ทั้งไผ่ดำทั้งไผ่ปักกิ่ง นะครับเอาให้เต็มรู อ่า เสร็จแล้วนะครับ นะนี่ครับเอาน้ำให้เต็มรูอย่างนี้ นะครับ นี่ ทั้งไผ่ดำและไผ่ปักกิ่งนะครับ ไผ่ปักกิ่งมันจะขึ้นแตก นะ นะครับตรงนี้ รู้สึกว่ามันจะชนต้นกล้วยนะครับ ผมเอาต้นกล้วยให้มัน มันชุ่มชื้นดีนะต้นกล้วย เออ เออ นะมันชนต้นกล้วยมันก็เลยไปไม่ได้นะครับยอดมันหัก นะยอดมันงอเลยตรงนี้ นะครับอืมถ้าไม่ได้เห็นเนี่ย สวยเลยเนี่ย นะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับเห็นไหมครับอีกตัวหนึ่งก็กำลังแตกขึ้นมา เสร็จแล้วไม่ตายนะครับเดี๋ยวสักหน่อยหน่อมันก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะแตกขึ้นมาแต่มันจะเหลืองๆก่อน นะเดี๋ยวมันจะเขียวเอง แล้วหน่อก็จะขึ้นมานะครับไผ่ดำติมอร์ไผ่ดำติมอร์ ก็จะมีสองหน่อ นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ นะขึ้นแล้วพวกนี้นะครับ ไผ่ดำติมอร์เนี่ยข้อดีคือมีรากอยู่แล้วไม่ต้องเป็นเลินรากใหม่ อ่า ทีนี้เราก็จะมารอดูสักประมาณ อ่าเดือนหนึ่งนะครับ มันก็จะแตกใบนะครับ แบบตัวนี้ หน้าฝนหน้าก็จะพอดีปลูก นะครับ ฝนหน้าผมจะลง นะครับ อ่าให้ดูไผ่คราวที่แล้วที่ผมทำคลิป ไผ่เก้าดาวนะครับ นะ ตอนนี้ก็ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ จากสามสิบต้นนะครับตอนนี้ได้เกือบร้อยกว่าต้น นะครับ แต่ก็มีต้นที่มันตายนะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง ให้ดูให้ติดตามผลนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ